สวัสดีครับ ผม นะครับเราก็ได้อยู่ที่ EP ที่ 6 แล้วนะคะ เป็น โซนนะครับหนังสือการ์ตูน Book Wonderland นั่นเองนะคะ เริ่มจากบูธนี้กันนะครับ อันนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไรครับเป็นหนังสือการ์ตูนเนาะ ว้าว อันนี้เขาแบบไปเร็วๆเลยนะ จะจบแล้วโอ้ อันนี้เป็นแบบ เยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็แบบมีลูกบอลด้วยเนาะ นะครับ อันนี้แบบขายนะครับ นี่นะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ อันนี้ครับ50 บาทใช่ไหม นะครับ อันนี้เป็นบูธนิดาพับลิชชิ่งนะครับ42ขอบคุณมากเลยนะครับ โอ้ยอาจจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ผมแบบ รีบนะ อันนี้เป็น B05 นะคะเป็น เกี่ยวกับ บุ๊กนะบุ๊กซอนนะครับบงกฎนะครับ นะเป็นหนังสือนะการ์ตูนเช่นเดียวกันนะครับ มีหลายแนวด้วยนะบงกฎ อันนี้เป็นของแรกนะครับอัม นะอันนี้เป็นแบบโปรโมชั่นต่างๆนะครับ พบกันได้ครับที่ B05 เนาะบงกฎนะคะ อันนี้เป็นหนังสือการ์ตูนเนาะ แล้วก็มีเสื้อด้วยนะ เป็นเกี่ยวกับ นะเป็นหนังสือการ์ตูนต่างๆนะครับ C08 นะคะ ชื่อว่า ทวีสารเนาะ อันนี้เป็น เกี่ยวกับโมเดลใช่ไหม ใช่เนาะ เป็นโมเดล แล้วก็มีหนังสือการ์ตูนด้วยนะคะ C10 นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบนี้เนาะ นะ ก็ได้ครับ อันนี้แบบไปเร็วๆนะครับ อันนี้เป็นเด็กเฟสนะบางคนอาจจะรู้จักนะ เป็นหนังสือแบบ อันนี้หนังสือลดราคา 50% ใช่ไหมครับ ลดราคานะคะ แบบอันนี้เป็นเด็กเฟสนะคะ ไปต่อเลย นะอันนี้เป็นเด็กเพรส เด็กเพรสอยู่บูธอะไรนะครับ
อะไรนะคะ
เลขที่บูธเด็กเพรสคืออะไรอ่ะ
เด็กเพสคือบูธนี้เลยค่ะเด็กใช่ไหม เด็กเพส เด็กเพสอยู่ฝั่ง
นั่นแหละเป็นเลขที่บูธอะไรอ่ะ
เลขที่ B13
ขอบคุณครับ อันนี้เป็น B13 นะครับ B13 ก็มากันได้นะครับ แต่น่าจะมากันไม่ได้ละครับ สยามบอร์ดเกมนะเป็นเกี่ยวกับไพ่นะครับการเล่นไพ่นะครับ นะ มีเกมต่างๆนะครับ นะ สามารถเล่นกันได้นะครับ สยามบอร์ดเกมนะครับ ในบูธ B27 นะครับ B17 นี่นะครับเป็น เซนชุนะครับเป็น มีโปรโมชั่นไหมครับ
พอโปรโมชั่นก็คือ ลด 15% แล้วก็ 1,700 ก็คือ รูปโปรโมชั่นจะอยู่
อ๋อ มันมีโปรโมชั่นหลายอย่างนะ ลด 30-50% เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> ทำแบบรีบๆนะฮะ เป็นเซนชูนะครับ นะต่อไปนะครับเป็น บูธเคอรี่นะครับใครจะมาก็สามารถมาได้เลยนะครับ เขาจะแบบส่งวัสดุต่างๆนะครับ อันนี้อ๋อไม่มีแล้วนะครับที่เป็นหนังสือการ์ตูนครับต่อไปเป็นหนังสือนิยายวรรณกรรมนะครับ เดี๋ยวรับชมใน EP หน้านะคะ EP ที่ 6 นี้นะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ในคลิปของช่วงหนังสือ อะไรหนังสือการ์ตูนนะครับ Book Wonderland นะครับ เดี๋ยว EP หน้าจะเป็น นิยายวรรณกรรมนะครับก็ติดตามชมกันได้นะครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe และกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะ